คาถาปราบผีของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ตำนานในวันนี้ ขอนำพาทุกท่าน ไปพบกับเรื่องราว คาถาปราบผีของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมตอนเดินธุดงค์ ก่อนจะไปรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมท่านเล่าให้ฟังว่าเมื่อครั้งที่ท่านได้เดินธุดงค์ ไปแสวงหาความวิเวกทดสอบสมาธิจิต ในป่าเขตประเทศพม่าได้พบกับสิงสาราสัตว์มากมาย ทั้งสัตว์ดุร้ายน่ากลัวและสัตว์ขนาดใหญ่ เช่นช้างเป็นต้น ท่านได้เล่าว่าสัตว์ต่างๆเหล่านั้น ท่านก็ได้ใช้วิธีการแผ่เมตตาให้ทุกครั้งที่เผชิญหน้า ต่างก็ได้ผลดีมาตลอด บางครั้ง พบเสือชนิดประจันหน้า ก็อาศัยการแผ่เมตตาช่วยทำให้เสือร้ายบ่ายเบนหลบทางไปได้ นับว่าบารมีแห่งการแผ่เมตตาตามแนวทางแห่งพระพุทธองค์นั้น ประดุจเป็นเกาะแก้วคุ้มภัยได้ประเสริฐกว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ท่านเล่าว่ามีครั้งหนึ่งท่านเดินทางไปในป่าลึก ระหว่างทาง พบกลดเก่าๆหลายกลดล้มระเนระนาดและมีเศษซากกระดูกคน ซึ่งน่าจะเป็นกระดูกพระที่มาปักกลดอยู่ ท่านได้พิจารณาเห็นว่า สถานที่ตรงนั้นน่าจะมีอะไรเป็นพิเศษซึ่งเป็นอันตรายอยู่แน่นอน พระธุดงค์เหล่านั้นจึงมาจบชีวิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ท่านจึงได้เก็บซากกระดูกเหล่านั้นมาทำพิธีบังสกุล อุทิศส่วนกุศลแล้วจัดการขุดฝังไว้ให้จนเรียบร้อยดี เพื่อพิสูจน์ว่าสถานที่ตรงนี้มีอะไร ท่านจึงตัดสินใจปักกลด เพื่อปฏิบัติธรรมตรงนั้น ท่านเล่าว่าพอเวลาใกล้ค่ำก็เกิดเหตุประหลาดขึ้นอากาศบริเวณนั้น เยือกเย็นลงอย่างรวดเร็ว จนท่านแทบจะทนไม่ไหว จึงรีบเข้ากลด แล้วก็บำเพ็ญภาวนาเพื่อระงับความเย็น กว่าจะดับความเย็นลงได้ก็ใช้เวลาเกือบดึก แต่แล้วอากาศก็เริ่มเปลี่ยนเป็นอบอุ่นและทวีความร้อนมากขึ้น จนท่าน มีเหงื่อเริ่มออกมาที่จีวร ทันทีนั้นก็มีเสียงดังขึ้นรอบๆกลด เสียงดังเกลียวกราวคล้ายกับเสียงหวีดร้องของสัตว์ร้าย ที่ไม่เคยรู้จัก แล้วก็ทวีความดังขึ้นเรื่อยๆท่านก็ได้แต่ภาวนาจิต เข้าสู่สมาธิ พร้อมด้วยยกเอาคาถาตวาดหิมพานต์ ตามที่ได้เรียนมากับอาจารย์ เข้าสู่การภาวนารายเป็นพุทธมนต์ ด้วยเสียงอันดังก้องกังวานขึ้นเพื่อหลบเสียงร้ายเหล่านั้น พอร่ายพุทธมนต์จบเหตุการณ์อันน่าสะพรึงเพลิดก็เกิดขึ้น กลดที่คุมอยู่เปิดขึ้นตรงเบื้องหน้าท่าน ท่านตกใจมากลืมตามองไป ปรากฏเป็นแสงสว่างจ้า ใบหน้าประหลาดเหมือนหน้าคนที่น่าเกลียดแต่เล็กเท่ากำปั้น ลอยอยู่ที่เบื้องหน้ามีเสียงพูดออกมาว่าหมดหรือยัง เมื่อท่านได้สติ จึงได้รีบภาวนารายพุทธมนต์ต่อไปอีกหลายบท เพื่อไม่ให้ขาดเสียงจนหมดไส้หมดพุง นึกคาถาหรือบทสวดมนต์อื่นๆไม่ได้อีกแล้วท่านจึงเงียบเสียงลงหลังจากเงียบเสียงลงได้เพียงครู่เดียว เหตุการณ์เช่นเดิมก็ปรากฏขึ้น กลดถูกเปิดขึ้น เสียงพูดจาจากคนหน้าตาน่าเกลียดหัวเล็กเท่ากำปั้น ดังขึ้นว่า หมดแล้วหรือ ท่านรู้สึกตกใจมากเสียงนั้นย้ำต่อในทันทีทันใดว่าเอาละนะ หลวงพ่อเงินเล่าต่อว่าพอสิ้นเสียงเอาละนะ กลดทุกด้านก็เปิดขึ้นในทันที ท่านตกใจมากได้แต่ร้องคำเดียวว่าอะ และเมื่อสิ้นเสียงอะของท่าน กลดทุกด้านก็ปิดลงเสียงร้องหวีดโหยหวนก็ห่างไกลออกไปอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์เงียบสงบลงเสียงวิเวกแห่งป่าดง รีดเด่งและกังวาน ของสัตว์ป่าในราตรีแห่งนั้นก็เข้ามาแทนที่ ท่านเล่าว่าเมื่อเหตุการณ์สงบลงก็ได้พิจารณาเหตุที่เกิดขึ้น แล้วก็ปลงใจว่าเจ้าตัวหัวเท่ากำปั้น ตัวเท่ากระพ้อมนั้น คงจะเป็นปอบชนิดหนึ่งที่มีวิชาแก่กล้า จึงไม่เกรงกลัวต่อบทคาถาต่างๆแต่มาพ่ายแพ้ต่อคำว่าอะเพียงคำเดียว ท่านเล่าว่าต่อมาภายหลังพระภิกษุ มาขึ้นธุดงค์กับท่าน ท่านมักจะมอบคาถาอะให้พระธุดงค์เพื่อนำไปใช้เมื่อพบเหตุการณ์ต่างๆที่สุดความสามารถก็ล้วนแต่ได้ผลดียิ่งครับ หลวงพ่อเงินถือกำเนิดที่บ้านดอนยายหอมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม บิดาของท่านชื่อนายพรหม ดวงพลู มารดาชื่อนางกรองดวงภู บิดาของท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาจิต เอื้ออารีต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคน และยังเป็นผู้ที่ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมเป็นผู้ที่ขยันทำมาหากิน โดยสัมมาอาชีวะ ครอบครัวของนายพรม จึงได้รับการยกย่องนับถือจากชาวบ้านดอนยายหอมอย่างทั่วถึง หลวงพ่อเงิน ท่านเข้าสู่ร่มกาสาวพักในวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2453 เวลา 18:15 น.ครั้นย่างเข้าพรรษาที่ 6 พระภิกษุเงินมีความคิดที่จะธุดงค์เป็นการวิเวกตามแบบพระคณาจารย์สมัยนั้นปฏิบัติกัน อันเป็นการกำจัดอาสวะหรือกิเลสและทั้งยังจะเป็นการได้เผยแพร่ธรรมไปในตัวด้วย การเดินทางด้วยวิธีทรมานสังขาร ฉันอาหารเพียงมื้อเดียวนี้ มิใช่เป็นสิ่งที่จะปฏิบัติได้อย่างง่ายดาย พระภิกษุผู้จะออกธุดงค์จะต้องทำเป็นพิธีรีตองให้ถูกต้องตามแบบแผน จะต้องจาริกไปในป่าดงที่เงียบสงัด และทุรกันดารจริงๆจึงจะเกิดกุศลผลบุญไม่ใช่จาริกเข้าไปในถิ่นที่เจริญรุ่งเรืองเป็นต้นว่าเดินทางเข้ามาในกรุงเทพแล้วกลับอย่างนี้ไม่เรียกว่าเป็นการธุดงค์ เริ่มแรกพระภิกษุเงิน ได้จาริก ไปตามชนบทต่างๆด้วยการเดินเท้าโดยบ่ายหน้าไปสู่ภาคเหนือและยึดเอาป่าจังหวัดลพบุรีสระบุรี ที่มีดงป่าหนาทึบแน่นขนาดไปด้วยไม้ใหญ่น้อยเป็นที่หมายทั้งนี้เป็นการธุดงค์ที่เดาสุ่มปราศจากความสันทัดจัดเจนในภูมิประเทศ ว่าตอนใดเขตไหนเป็นอย่างไร ท่านมิได้มีความรู้มาก่อนเลย มืดค่ำที่ไหนก็กลางกฎพระแกลมที่นั่น เรื่องข้าวเรื่องน้ำไม่มีการคำนึงถึงอดบ้างฉันบ้าง สุดแต่ใครจะศรัทธานำมาถวายเป็นการฉันเพียงมื้อเดียว จากลพบุรีสระบุรี ท่านได้จาริกเรื่อยไปจนถึงนครสวรรค์ตลอดเวลาการธุดงค์นั้นท่านได้ปฏิบัติตามแบบแผนอย่างเคร่งครัด มีการสำรวมในอิริยาบถด้วยไตรทวารอย่างมั่นคงทุกคืนที่กลางกฎอยู่ในป่าลึกดงสูงก็สวดมนต์เจริญพระกรรมฐานน้อมจิตแผ่เมตตาให้แก่สัตว์โลกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย นอกจากนี้ท่านยังตั้งสัตย์อธิษฐานขออุทิศสังขารให้เป็นทาน หากจะมีสัตว์ร้ายมาขบกัด ก็จะไม่โกรธเคืองในสังขารอันที่จะพลีร่างกายและเลือดเนื้อให้เป็นทานแก่สัตว์ร้ายทั้งหลาย แต่ด้วยเดชะอำนาจของพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี จึงไม่ปรากฏว่ามีสัตว์ร้ายใดๆมาทำอันตรายท่านเลย จึงทำให้เพิ่มพูนกำลังใจ ที่จะเดินทางไปสู่ทางแห่งความดับทุกข์ยิ่งยิ่งขึ้น แต่ก็มีอยู่บ้าง ที่บางคืน ท่าน หลงปรากฏอยู่ในดงทึบใหญ่ ที่หนาแน่นไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิด พอตกกลางคืน ก็มีช้างและเสือมาเดินวนเวียนอยู่รอบๆกลด ท่านก็มิได้ตกใจ กลับเข้าไปนั่งในกลดสวดมนต์ภาวนา อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พร้อมกับแผ่เมตตาไปยังสัตว์ร้ายเหล่านั้น โดยถือหลักธรรมว่า เมตตาย่อมสนองต่อผู้มีเมตตา เจ้าสัตว์ร้ายทั้งหลายก็มิได้ก้ำกลายเข้าไปทำอะไรท่าน มีแต่วนเวียนอยู่ไกลๆคล้ายกับว่าจะมีเมตตาต่อ โดยจะคอยระวังภัยอันตรายให้ท่านกระนั้น อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเดินธุดงค์เรื่อยมา ตามทางเล็กๆสายหนึ่งอย่างไร้จุดหมาย และก็ไปโผล่ที่ชายทุ่งแห่งหนึ่ง เป็นป่าโปร่งระคนกับผืนนา ท่านเดินไปพิจารณาไปก็ไม่เห็นว่าที่ใดจะเหมาะสมสำหรับการกลดค้างแรม ท่านใดนั้นท่านก็ต้องชะงักเพราะมีแม่น้ำขวางกั้นอยู่เบื้องหน้า มีลักษณะใหญ่โตคล้ายๆทะเลสาบก็ไม่เชิง ท่านก็เลยตกลงใจ ปักกลดที่นั่นเพราะใกล้น้ำประการหนึ่ง ทั้งจวนจะพลบค่ำอีกประการหนึ่ง พอสวดมนต์ภาวนาเสร็จ ท่านก็หลับไป อย่างเหนื่อยอ่อน มาสะดุ้งตื่นเอาในกลางดึกเพราะมีเสียงประหลาดดังขึ้นไปทั่วบริเวณนั้น แต่ท่านก็พยายามควบคุมสติให้อยู่ในอาการสงบ ไม่ยอมตื่นเต้นได้แต่เงียงหูฟังอยู่นาน ก็ไม่อาจทราบว่า เป็นเสียงอะไร ท่านสันนิษฐานว่า คงจะเป็นเสียงสัตว์ชนิดหนึ่ง และคงจะนับเป็นร้อยๆตัวขึ้นไป เสียงจึงได้ดังเช่นนี้แต่พอท่านลุกขึ้นสวดมนต์พลันเสียงสัตว์ประหลาด เหล่านั้นก็เงียบหายไปเป็นปลิดทิ้ง ครั้นรุ่งสว่าง ขณะที่ท่าน ยังนั่งอยู่ในกลดกำลังพิจารณาว่าจะออกไปบิณฑบาตโปรดสัตว์ทิศทางไหนดีนั้น ก็ได้เหลือบไปเห็นชาวนา คนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาและเมื่อเขากราบนมัสการท่านแล้วก็ถามท่านว่า ท่านอาจารย์มาจำวัดที่นี่ตลอดคืน หรือเพิ่งจะมาถึงเดี๋ยวนี้ ท่านตอบชาวนาผู้นั้นว่าอาตมา ปักกลดตั้งแต่จวนพลบค่ำเมื่อวานนี้ ชาวนาผู้นั้นถึงแก่อาการตะลึงงันทันที พลางพูดกับท่านว่าที่นี่ไม่เหมาะสมที่ท่านจะพักแรมเลย เพราะในบึงข้างหน้านี้มีจระเข้และสัตว์ร้ายนานาชนิด หากมันคลานขึ้นมาทำร้ายท่าน ก็จะไม่ปลอดภัยแน่ บึงนี้น่ากลัวที่สุดใครๆเขาก็รู้กันทั่วแต่ท่านบอกแก่เขาว่าอันตรายใดๆอาตมาไม่หวั่นเกรงดอก เพราะตั้งใจอุทิศสังขารให้เป็นทานแก่สัตว์ที่หิวกระหายอยู่แล้วเช้าวันนั้นชาวนาผู้ศรัทธาได้รีบกลับไปที่บ้าน นำเอาอาหารมาถวายท่าน เมื่อท่านฉันเสร็จแล้ว ได้ให้พรกับชาวนาคนนั้น และท่านก็ออกธุดงค์ต่อไป ที่จังหวัดลพบุรีนั้นใครๆก็รู้ว่าเป็นเมืองทหารมาตั้งแต่ไหนแต่ไร วันหนึ่งทางราชการ จัดให้มีการยิงเป้าที่สนามฝึกซึ่งเป็นที่ดินกว้าง ตั้งอยู่ชายป่านอกเมือง วิธียิงเป้าสมัยนั้น เขาสมมุติให้ทหารยึดชายป่าแห่งหนึ่ง แล้วระดมยิงรูปหุ่นที่ตั้งเอาไว้ ทั้งสองฟากสนามมีธงแดงปลิวสะบัดเป็นสัญญาณเตือนให้ชาวบ้าน ที่สัญจรไปมารู้ ว่าเป็นเขตอันตรายห้ามเดินผ่านเข้าไป แต่ในสายวันนั้นพระภิกษุเงินท่านแบกกลดก้มหน้าภาวนามายังทิศนั้นโดยไม่ได้เงยหน้าสังเกตธงแดง เครื่องหมายบอกอันตรายแต่อย่างใด โดยท่านธุดงค์ ในอาการสำรวมตลอดเวลา ในขณะนั้นแสงอาทิตย์กำลังแรงกล้าเพราะใกล้เวลาเพลน นายทหารผู้ให้สัญญาณการยิง ได้โบกธงเขียวลดลงเพื่อให้เหล่าทหารลงมือระดมยิงเป้าตามคำสั่ง วินาทีเดียวกันที่ธงเขียวโบกลง พระภิกษุเงินก็ก้าวข้ามเข้าไป ยังหุ่นที่เขาตั้งเอาไว้ ฉับพลันนั้น เสียงปืนนับสิบสิบกระบอกก็แผดกัมปนาท เป่าของศูนย์ปืนทุกกระบอก จับไปที่หุ่น ทันใดที่ท่านได้ยินเสียงปืนดัง หูดับตับไหม้ พระภิกษุเงินก็ทำจิตเข้าสู่สมาธิน้อมลำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยพลางอธิษฐานว่าด้วยบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากอาตมา มีวาสนาจะได้เป็นที่พึ่งแก่สัตว์โลกต่อไป ก็ขออย่าให้คมอาวุธทั้งหลายแต่ต้องร่างกายของอาตมาได้เลย ปรากฏว่าลูกปืนทุกนัดปลิวเฉียดร่างของท่านไปหมดสิ้น นายทหารที่ให้สัญญาณโบกธง ได้แต่ยืนอ้าปากค้างจนท่านเดินหายไป เมื่อพระภิกษุเงิน ธุดงค์มาจนพอสมควรแล้วได้ย้อนกลับเข้าสู่บ้านดอนยายหอมอีกครั้งหนึ่ง แต่เนื่องจากการธุดงค์ของท่านครั้งนี้เนิ่นนานมิใช่น้อยร่างกายก็ดำคล้ำพร้อมเกลี่ยมโดยแดดเผามาตลอด ทั้งนุ่งห่มด้วยจีวรสีกรัก ไม่เหลืองเหมือนพระภิกษุตามวัดวาทั้งหลาย ชาวบ้านซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกัน กับท่าน จึงจำไม่ได้ ต่อเมื่อนายแจ้งพี่ชายของท่านมุ่งหน้ามาหาเพื่อจะสนทนาธรรม จึงได้เกิดจำท่านขึ้นมาได้ ยังความโกลาหลให้แก่หมู่ญาติและชาวบ้าน ที่รักใคร่สนิทมาแต่ก่อนเป็นอันมาก เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระภิกษุเงินได้พบกับโยมของท่านทั้งหญิงชาย ท่านเห็นมวลหมู่ญาติมิตร มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเช่นนี้จึงได้ปรารภขึ้นมาท่ามกลางญาติมิตรทั้งหลายว่าอาตมามีความปรารถนาแน่วแน่ที่จะสลัดภารกิจทางโลกออกเสียจากตัวให้หมด โดยขอคืนทรัพย์สิน ที่โยมจัดสรร ให้เป็นส่วนของอาตมา ให้แก่บรรดาพี่น้อง โดยอาตมาจะเก็บเอาไว้เป็นสมบัติส่วนตัวก็ไร้ประโยชน์ เป็นเครื่องสร้างความกังวลเปล่าๆ ทั้งอาตมาได้มาคิดดูแล้วว่าความจริงนั้นสมบัติทั้งหลาย ไม่ว่าจะยึดจะถือเป็นของเขาของเรานั้น มันก็เป็นสมบัติของโลกทั้งนั้น ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆเลย ไปยึดไปถือไว้ทำไม เราควรจะยึดถือกรรมดีกรรมชั่วต่างหาก โยมทั้งสองเมื่อได้ฟังเจตนาของพระลูกชายเช่นนั้นก็มีความปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง แต่ยังมีความรอบคอบอยู่ จึงพูดเป็นเชิงเตือนสติว่า ขอท่านจงได้ไตร่ตรองให้แน่นอน ว่าจะละชีวิตคฤหัสถ์ได้เด็ดขาดหรือไม่ ถ้ายังไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งด่วนสละทรัพย์สมบัติเสีย เมื่อสึกออกมา จะต้องลำบากเพราะไร้ทุนรอนในการดำรงชีวิต แต่ถ้ามั่นใจจริงๆก็ไม่ขัดข้อง ในเรื่องมูลค่าของมรดกที่ควรจะเป็นส่วนของท่านโยมจะได้จัดเฉลี่ยกันในหมู่พี่น้อง แต่พี่น้องจะต้องจ่ายเงินส่วนหนึ่ง ในจำนวนที่ได้รับ เพื่อจะได้มอบให้พระจัดสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เป็นสาธารณสมบัติของวัด จะได้เป็นกุศลส่วนตัวพระสืบไป พระภิกษุเงินได้ฟังโยมพูดเช่นนั้นก็ยืนยันความตั้งใจเดิมอย่างแน่วแน่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงความตั้งใจแต่อย่างใด ดังนี้ต่อมาบิดาก็ได้จัดการรวบรวมทุนทรัพย์จากลูกๆเป็นเงินก้อนหนึ่ง เพื่อที่จะเป็นทุนสร้างกุฏิหรือศาลาได้ แล้วนำไปมอบให้แก่สมภาร เพื่อจัดการตามประสงค์ปรากฏว่าจากเงินทุนก้อนนี้และจากการสมทบจากทางอื่นวัดดอนยายหอมได้ก่อสร้างศาลาขนาดใหญ่ขึ้นหลังหนึ่ง แต่ทว่าได้สร้างสำเร็จบริบูรณ์เมื่อพระภิกษุเงินได้เป็นสมภารของวัดนี้แล้ว อันหนึ่งหลังจากพระลูกชายได้บอกสละสมบัติให้แก่พี่น้องดังกล่าวนายพรหมก็มั่นใจยิ่งขึ้นว่า พระลูกชายของตน จะต้องยึดเพศบรรพชิตเป็นเรือนตายอย่างแน่นอน จึงได้ค้นเอาตำรับตำรา ทั้งเรื่องเวทมนต์และเวชศาสตร์ส่งไปให้ที่วัดเพื่อพระลูกชายจะได้ศึกษาและต่อมา ตำราของโยมพ่อ ได้ให้ประโยชน์แก่พระภิกษุเงินเป็นอันมาก ท่านได้ปรุงยาที่มีประโยชน์หลายต่อหลายอย่าง เพื่อแจกจ่ายแก่ชาวบ้านที่มาพึ่งเป็นอย่างดี และทั้งหมดนี้คือตำนาน ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ตอนธุดงค์ที่พม่าตำนานในวันนี้ครับ ในครั้งหน้าจะเป็นตำนานอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ